การฝังรากฟันเทียมแบบปกติคือคุณหมอเนี่ยจะใช้ประสบการณ์ในการฝังตัวรากฟันเทียม การฝังรากฟันเทียมด้วยดิจิตอลคุณหมอเนี่ยจะมีข้อมูลของภาพเอ็กซเรย์สามมิติทำให้การวางแผนเนี่ยมีความแม่นยำและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การฝังรากฟันเทียมด้วยเทคโนโลยีนะครับก็คือเป็นการนำเอาเทคโนโลยีดิจิตอลนะมาช่วยในกระบวนการทำรากฟันเทียม ซึ่งมันมาช่วยในการทำงานทั้ง สี่ ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การวางแผน การผ่าตัด การพิมพ์ปาก แล้วก็การขึ้นรูปชิ้นงานตัวครอบฟันเลยครับผม
We are a fully digital dental lab, and we have three technicians here. That's myself and Cha and Ann. And we are able to produce same-day crowns and um, make same-day dentistry possible.
ถ้าเล่าถึงการฝังรากฟันเทียมแบบปกติก่อนก็คือคุณหมอเนี่ยจะใช้ประสบการณ์ในการฝังตัวรากฟันเทียม รวมถึงคุณหมอจะมีข้อมูลจากภาพเอ็กซเรย์เนี่ยน้อยกว่าการฝังรากฟันเทียมด้วยดิจิตอลคุณหมอเนี่ยจะมีข้อมูลของภาพเอ็กซเรย์สามมิติ ซึ่งเราจะเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทของคนไข้ในทุกมุมมองทุกมิติทำให้การวางแผนเนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
C A D C A M system means uh, computer-aided design and computer-aided machining. So design station is with a software in front of the computer, and the machining means it's milling or three D printing. And with this technology we can produce it uh, really fast and reliable and really accurate.
การผ่าตัดด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมันช่วยลดเวลาในการผ่าตัดลง ก็จะเหมาะกับคนไข้ที่มีเวลาจำกัด อย่างเช่น คนไข้ที่อยู่ต่างประเทศ มีเวลามาที่ประเทศไทยไม่เยอะ นั้นการใช้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะช่วยให้คนไข้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้วางแผนการรักษาเสร็จทันได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแผนการรักษาคนไข้เนี่ยมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนด้วย ถ้าใครที่จะมาทำรากฟันเทียมเนี่ยต้องเคยถอนฟันมาก่อน ถ้าคนไข้สามารถถอนฟันได้ ผมบอกเลยว่าทำรากฟันเทียมได้ การทำรากฟันเทียมไม่ได้ปวดอย่างที่คิด ถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาช่วยเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดแผลเล็กทำให้คนไข้มีปวดแผลน้อยลงนะครับ แล้วก็มีอาการปวดหลังผ่าตัดน้อยลง